สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ ตรงนี้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวย้ายไปแล้ว ไปบ่อใหม่ครับ เนี่ย แคเรียไม่หมุนหนึ่งตัว เดี๋ยวสักพักมันก็แตก มันแตกแล้วครับ ที่มันดัง โรเบโก้ครับ SK 200 หจก. สวยที่สุดครับ เดี๋ยวไปดูบ่อใหม่ เราติดตามเจ้า SK 200 คันนี้ครับ ซุปเปอร์ ว่าจะไปลงไหนต่อ ตรงนี้เป็นดินสมองครับ เกือบได้ช็อตเด็ดแล้ว เดี๋ยวไปขึ้นทางโรเบตครับ นี่ตรงนี้แหละ ขุดไม่ได้นะ อ๋อ ยัง นี่จะไปขุดตรงนี้ก่อน อ๋อ ยัง อ๋อ เห็นนายหน้าเขาเดินสำรวจอยู่ เห็นเทศบาลบอก ครับ เจ้าหน้าที่เขาเดินสำรวจให้อยู่ อ่ะ ขึ้นเลยครับ ไปจากตรงนี้ประมาณ 3 กิโลเมตร เนี่ย มีหมุนหนึ่งตัวด้านหลังครับ นี่ สปร็อกเก็ตก็จะหมดแล้ว อันนี้มาจากหนองหงส์ครับ ต้องเอาค้อนทุบๆ มันเลยเนาะ ค้อนทุบๆ มันให้มัน สงสัยมันสลบ มันไม่ค่อยหมุน ดินไปอุดหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ทำให้เสียโซ่ได้ง่าย อ่ะ เรียบร้อยครับ มีต้นตาลตายแล้วหนึ่งต้น ใช้ระบบไฟฟ้า หางก็ใช้ไฮดรอลิกครับ คอนโทรลโดยระบบไฟฟ้า อ่ะ มาถึงสถานที่แล้วครับ ขุดใจกลางหมู่บ้านเลย อันนี้เอาหางลงก่อน น่าจะเป็นตรงนี้แหละ คันนี้เถ้าแก่ขับเองนะ เทรลเลอร์ครับ อันนี้ ส่วนแมคโครจ้างคนขับ มาตรฐานมากครับ เทรลเลอร์ครับ มีตัวไว้วางไม้เพิ่มมาอีกนะ เขาเรียกว่ายื่นออกมาแล้วก็เอาแผ่นเหล็กหรือว่าแผ่นไม้ ส่วนมากจะไปใช้แผ่นไม้แหละ ด้านข้างเนี่ย วางได้ให้ฐานมันกว้างขึ้น แข็งแรงครับ โอ้ย ผู้หญิงขับด้วย สวนมาเลยครับ อ่ะ เรียบร้อย น่าจะตีป่าก่อน หรือว่างัดตอยูคาออก นี่ครับ สถานที่เขาขุด ตรงนี้หรือตรงนี้ยังไม่รู้นะ เราเดาเฉยๆ นี่ครับ เอาบันไดขึ้นแล้ว ตรงนี้น่าจะไม่ใช่ดินสมอง อยู่ใจกลางหมู่บ้านครับติดกับโรงเรียนเลย ตามไป นึกว่าแต่ตรงนี้นะ ไม่ใช่แล้วแหละ เสียงลั่นมากครับฝั่งนี้ แคเรีย เสียชีวิตหนึ่งตัว โอ้ รถทำงานหลวงแบบนี้ เดินค่อนข้างจะไกลครับ โอ้ เดี๋ยวไปเอารถก่อน ตอนนี้เราก็อยู่กับรถครับ ตามเจ้าโกบิโก้ไปครับเดินมาไกลมากครับประมาณ800 เมตรแล้ว ถึงสถานที่ขุดแล้วครับโอ้ตรงนี้ ไม่น่ามีปัญหา เดี๋ยวมาดูเขาล้วงก่อน ล้วงดูว่าเป็นดินแบบไหน โอ้ยแบบนี้สบายครับ แต่ผสมกะทิไปนิดนึง แต่ขุดค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะดินแบบนี้ครับ ดินข้างล่างก็จะเปียกๆ แฉะแฉะ <laughs> เดี๋ยวคนขับเขาดูกัน บ่ได้ดอกอีกแล้ว
สมอง เป็นสมอง บ่ได้น้ำ เป็นแถวเอเล่เลยได้ครับน้ำออกเต็มแล้วนะ
ขนาดมันร้อนปานนี้
มาเบิ่งเนี่ยปุ่นน่ะเบิ่งเป็น
น้ำมันออก
น่ะตื้นๆเลยเนี่ยบ่มีดินแห้งเลย
<laughs>
ดินสมองน่ะ
ถ้าแกปวดหัวอีกแล้ว
ว่ายึกยากบ่ได้น้ำหมองหัว บ่ได้พุดเลย
แต่พอ3 เมตรไปบ่ได้ ถ้าถึง3 เมตรแล้ว
เดี๋ยว
ตรงนี้เจอดินสมองครับไม่ได้อีกแล้ว ขุดไปก็เละครับทำคันไม่ได้
ฟังน่ะมันดินดานเหรอ
ได้เฉพาะนั้น
เบิดแล้วล่ะสูสีเหลือสองบอสุดท้าย
สองบ่อสุดท้าย
โอ้ขนาดนู้นเป็นแบบนี้ ไอ้น้าบ่ต้องไปเบิ่งเลย
ไหนหน้าวะไหนหน้าไปเบิ่ง
มีน้ำไหม
ไม่มีครับอันนั้นก็ไม่มีน้ำเลยอันนั้น
พาไปดูของตะเมนแป๊บนึงวะ
ไปเบิ้งเบิ้งบ่อสุดท้ายแล้วบ่เนี่ย
บ่ออีกสองบ่อค่ะ
โบตะนุ
บ่แล้วเบิ้งบ่อ
สามีตื้อโต
แต่แม่นกับของไหน
ที่เป็นตื่น
ของนายอะไรนะยิบบังตะมือเป็นสายตึกปริมปริมเตะแบบนั้น
เบอร์
มุมสระนะ
เบอร์ติดมานี่แม่นตึง
เบ็ดมามุมสระนะมุมสระบันตะโมนะ
หมดสิทธิ์แล้ว
ครับ
ไม่ได้ครับ <laughs> ทำสระไม่เป็นเลยแบบเนี้ย
เริ่มบาน
ขึ้นคันไม่ได้
ไม่ได้เหรอครับเหยียบก็ไม่ได้อีก
เหยียบไม่ได้แมคโครขึ้นปัดคันไม่ได้เลย จบ
เริ่ม
น้ำมันไหลเลย
อืม
น้ำไหลเลย
ครับ น้ำมันออกโอ้ยขนาดอยู่บนอันนี้ดินี่
ผมว่าได้นะนี่
เออ <laughs> หมดสิทธิ์แล้ว
สูงได้นะนี่
ครับ
ไปที่อื่นคงไม่ได้หรอกเดี๋ยวไปดูตะแมนแป๊บเดียวไปดูไหมล่ะรูปแปลงวะ
ของตะเมนของตะเมนมีตื้อ
ไปเบิ้งแปลงเลยก็ได้
พูดน่ะ ตำรวจยืนเฮ็ดให้ยืนบ่ได้
นี่เจ้าของบ่อมาแล้วครับ
วิจีแต่วิมันละอ้อนะจีเรากับบ้าได้เลย เทิมหวาน นอกจากตัวได้ครีมสลัดคือสัน
ขนาดอยู่ที่สูงนะนี่นะ
ระดับขนาดว่าสูงสูง
นู่นนู่นนู่นใช่
ขนาดผู้รับเหมาบอกว่าประกันยังไงก็ได้
สไลด์เลย វាក៏ដីកសាច់ផ្សំអត់បន្តិចបន្តិច
ขนาดโน้นขนาดนี้น้าบ่ต้อง
จะไปยืนไกลเด้อผม
<laughs> เกือบแล้วเมื่อกี้
ดีนะเมื่อกี้ดุดอยู่ใกล้ถ้าไม่ยายกลัวไปทั้งสอง
ถ้าดึงกันไม่ขึ้นไปทั้งคู่เลย
ลงน้ำกันทั้งสอง
ถ้าพี่จะตกไปดุดลงไปด้วยเมื่อกี้
ที่ได้จักบ่อวะนี่
บ่อนู่นก็ไม่ได้ที่ใหญ่ถ้าต่ำกว่านี้ไม่ต้องไปดูหรอก
ถ้าโซนนี้ไม่ได้หรอก
เออเอ็นต่อ
ของเสียก็หมดแล้วนี่เป็ดนี่
เหลืออยู่สองบ่อ
แต่มันทำไม่ได้
คิดว่าน่า
มันก็แห้งอย่างเงี้ย
สองบ่อของ
ให้นาอันนั้น
จบแล้วครับบ่อนี้ก็ไม่ได้ ขุดไปก็ไม่เป็นรูปสระให้แล้วครับแบบนี้ เดี๋ยวกลบคืนครับ <laughs> กลบเลยเนาะอยากกลับบ้านละ ตรงนั้นก็ไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ได้ครับสองที่ละ เดี๋ยวดูที่สุดท้าย <laughs> ถ่ายรูปตอนถมด้วย ถ่ายรูปตอนกลบด้วย เจ้าหน้าที่เทศบาลหรือเจ้าหน้าที่ นี่แหละ หาที่ขุด รอโครงการครับ สองที่แล้วไม่ได้ สงสัยจะได้กลับหนองหง <laughs> สงสัย ขุดตอให้เลยครับเป็นตอยาง โอ้มีอึ่งด้วย เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปขยับรถให้เขาก่อน ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวจะไปไหนต่อติดตามตอนต่อไปครับ ไม่ได้ก็ต้องเดินกลับคืนครับเป็นกิโลนู่นแหละ เนี่ยรถที่ ใช้งานแบบนี้ครับ ตัวเดินจะ ช่วงล่างจะไปก่อน เพราะว่าเดินเยอะเดินไกล